เจ้าแม่ดีว่าเมืองไทย เจนนิเฟอร์ คิ้ม เอาจริงฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดอ่วมหนัก 90 ล้านบาท ต้องบอกว่าเป็นอีกเรื่องราวดราม่าในโลกออนไลน์ที่ดูแล้วจะทวีคูณความร้อนเรงมากขึ้น เมื่อก่อนหน้านี้นักร้องดีว่ารุ่นใหญ่อย่าง “เจนนิเฟอร์ คิ้ม” นั้นได้ออกมาโพสต์รูปภาพและข้อความแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว งานนี้ก็ทำเอายอดผู้ติดตามลดฮวบไปถึง 1,000 ฟอลโลเวอร์และในเวลาต่อมา “เจนนิเฟอร์ คิ้ม” ก็โพสต์ระบุข้อความชี้แจงว่า แม่ขอกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจของทุกๆคนที่ฟอลด้วยความจงรักต่อพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 มันน่าเศร้าใจที่การแสดงความเคารพรักและเทิดทูนพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ในทุกวันนี้กลายเป็นความผิด จนหลายคนไม่กล้าแสดงออกสำหรับแม่เองแม่ทำในพื้นที่ของแม่ เหมือนเราตั้งโต๊ะไหว้เจ้าแล้วคนมาถีบโต๊ะเราล้มแล้วถ่มถุยใส่บ้านเรา เราควรจะถีบหน้ามันไหม เราควรจะตบปากมันเท่าอายุแม่ไหม แม่ไม่เคยไปวุ่นวายกับความคิดใคร เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด แต่ถ้าอยากมีเรื่องข้อแรกมือต้องใจถึง ข้อที่สองมือต้องเงินถึงเมื่อจะต้องเผชิญหน้ามึงอย่าหนี เพราะแม้กำลังกายกูจะไปไม่ถึงมึง แต่กำลังเงินกูไปถึง กูมั่นใจ และแม่จะยังตั้งโต๊ะไหว้เจ้าต่อไปกับอีกหลายคนที่มาไหว้พร้อมๆกับแม่ ด้วยความจงรักจนวันตาย และในเวลาต่อมา Facebook ภาคีประชาชนปกป้องสถาบันนั้นก็ได้โพสต์รูปภาพและได้ระบุข้อความว่า แอดติ๊กภาคีใบมอบอำนาจจากเจ๊คิม และพวกเกรียนสามกีบรอรับหมายนะคะฟาดกันแบบสุดซอยแฮชแท็กทีมเจ๊คิม และล่าสุดทางด้านเต๋าทีวีพูประกาศเจ้าแม่ดีว่าเมืองไทย “เจนนิเฟอร์ คิ้ม” เอาจริง ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดอ่วมหนัก 90 ล้านบาท โดยเต๋าทีวีพูนั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมระบุเชิญความว่า เอาที่สบายใจสรุปว่า “เจนนิเฟอร์ คิ้ม” ยื่นฟ้องคนที่มาคอมเมนต์นาง 90 รายรายละ 1 ล้านบาท แต่ถึงอย่างไรก็ต้องรอตัวแม่ “เจนนิเฟอร์ คิ้ม” ออกมาชี้จงอีกที